สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟออกใหม่นะครับกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์นะครับนั่นก็คือ เพรียวคอฟฟี่ นิวนิเกรน กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมเมล็ดเจียนะครับ ซองแบบนี้นะครับ ซองใหญ่นะครับ มีซองเล็กทั้งหมดสามซอง แต่ละซองน้ำหนักยี่สิบกรัม ซื้อมาในราคาสี่สิบห้าบาทนะครับส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป ครีมเทียม เมล็ดเจีย หรือจะออกเสียงว่าเมล็ดเชียก็ได้นะครับ แมกนีเซียมซิเตรต สารให้ความหวาน แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ โครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลตนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร กาแฟหนึ่งซองนะครับ ยี่สิบกรัม กาแฟแบบนี้นะครับไม่ผสมน้ำตาลมีไฟเบอร์ สามพัน มิลลิกรัมนะครับ และก็ผสมเมล็ดเจียด้วยนะครับเมล็ดเจียช่วยลดน้ำหนัก กระตุ้นการขับถ่ายนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ น้ำร้อนจะจัดแล้วนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร กาแฟหนึ่งซองนะครับยี่สิบกรัม โอ้กาแฟหอมมากน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพรียวคอฟฟี่ นิวนิเกรน กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมเมล็ดเชียและใยอาหารนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ